ถ้าพูดถึงเบียร์เรามักนึกถึงเครื่องดื่มที่เกิดจากการหมักเมล็ดธัญพืชจนได้กลิ่นหอมเฉพาะตัวและรสชาติที่ซับซ้อน แต่กว่าจะกลายมาเป็นเบียร์หนึ่งแก้ว กระบวนการทั้งหมดเต็มไปด้วยประวัติยาวนาน และภูมิปัญญาการหมักที่พัฒนากันเป็นพันๆปี ตั้งแต่ยุโรปตะวันออกกลางไปจนถึงเอเชีย ทุกภูมิภาคต่างสร้างสไตล์เบียร์ที่สะท้อนวัฒนธรรมของตัวเอง และในญี่ปุ่นหนึ่งในเบียร์ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ระดับประเทศก็คือ Sapporo Beer เบียร์สีทองฟองเนียนนุ่มที่คนทั่วโลกรู้จัก ไม่ว่าจะในร้านอาหาร bar ญี่ปุ่น หรือบนชั้นวางในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ตาม วันนี้รายการ Al Maker จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกับวิธีการผลิต Sapporo Beer เราจะไปดูกันว่าอะไรที่ทำให้เบียร์แบรนด์นี้ได้รับความนิยม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด ความเป็นมาของ Sapporo เนี่ยเริ่มต้นขึ้นในปี 1876 ที่เมือง Sapporo บนเกาะฮอกไกโดค่ะ เวลานั้นรัฐบาลญี่ปุ่นกำลังผลักดันให้ภูมิภาคนี้พัฒนาเทคโนโลยีแบบตะวันตก หนึ่งในโปรเจกต์สำคัญคือการผลิตเบียร์ตามมาตรฐานยุโรป รัฐบาลเลยเชิญเซอิเบอินากาวะ ชายญี่ปุ่นคนแรกที่ไปเรียนการต้มเบียร์แบบเยอรมัน กลับมาสร้างโรงเบียร์แห่งชาติที่ Sapporo เขานำเทคนิคลาเกอร์ของเยอรมันมาปรับให้เข้ากับสภาพอากาศเย็นของฮอกไกโดที่เหมาะมากๆสำหรับการผลิตเบียร์แบบเย็น และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ดาว 5 แฉกบนโลโก้ Sapporo ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเบียร์ญี่ปุ่นแห่งแรกที่ผลิตด้วยมาตรฐานสากล ที่มีตั้งแต่ระบบควบคุมอุณหภูมิ การหมักแบบลาเกอร์ อุปกรณ์การผลิตแบบยุโรป และผู้เชี่ยวชาญที่ไปเรียนจากเยอรมันกลับมา ทำให้เขายังคงรสชาติความเป็นลาเกอร์ที่สด หนักแน่น และสะอาดตามแบบฉบับดั้งเดิมมาจนถึงปัจจุบัน นี่เลยทำให้ Sapporo ถูกจดจำว่าเป็นโรงเบียร์สมัยใหม่แห่งแรกของญี่ปุ่น ที่ผลิตตามระบบอุตสาหกรรมยุโรปอย่างเต็มรูปแบบค่ะ หลายคนอาจจะมีความสงสัยว่าเบียร์สมัยก่อนกับเบียร์สมัยใหม่ที่ Sapporo ผลิตมันต่างกันยังไง คือเบียร์สมัยก่อนทำแบบพื้นบ้าน อาศัยประสบการณ์จากคนต้มเบียร์ ไม่มีการควบคุมอุณหภูมิหรือคุณภาพ ตัวยีสต์ไม่ถูกแยกสายพันธุ์เลยทำให้รสชาติไม่นิ่ง วัตถุดิบหลากหลายไม่เป็นมาตรฐาน นอกจากนี้เบียร์ก็ขุ่นเสียบ่อย รสเปลี่ยนไปทุกครั้งที่ทำด้วยค่ะ ส่วนเบียร์สมัยใหม่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิต ทำให้เบียร์มีคุณภาพคงที่ และมีมาตรฐานเดียวกันทุกขวดเลย วัตถุดิบที่ใช้ทำ Sapporo Beer อาจดูเหมือนมีเพียงแค่ 4 อย่าง malt hop น้ำ และยีสต์ แต่การเลือกวัตถุดิบแต่ละชนิดนั้นเต็มไปด้วยรายละเอียดที่กำหนด character ของเบียร์ตั้งแต่แก้วแรกที่สัมผัสลิ้น malt ของ Sapporo คือข้าวบาเล่คุณภาพสูงที่ถูกทำให้งอกเพียงเล็กน้อย แล้วรีบหยุดกระบวนการนั้นเพื่อรักษาเอนไซม์ในเมล็ดไว้ให้พร้อมใช้งาน เมื่อถึงขั้นตอนการบดผสม เอนไซม์เหล่านี้จะทำหน้าที่เปลี่ยนแป้งในเมล็ดให้กลายเป็นน้ำตาลอย่างมีประสิทธิภาพ และน้ำตาลนี้เองคือหัวใจที่ยีสต์จะใช้หมักจนเกิดเป็นแอลกอฮอล์และกลิ่นรสของเบียร์ ความพิถีพิถันในการทำ malt ทำให้เบียร์ของ Sapporo มีสีทองใส กลิ่นหอมละมุนแบบเมล็ดธัญพืช และมีความหวานตามธรรมชาติที่ไม่โดดเด่นจนเกินไป เป็นรสที่เน้นความคมชัดและสะอาดแบบลาเกอร์ญี่ปุ่นอย่างแท้จริง hops ที่ใช้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะ Sapporo เลือก hop สายพันธุ์ที่ให้ความขมอย่างนุ่มลึก ไม่กัดคอ และมีกลิ่นสะอาดสดชื่น ต่างจากเบียร์บางแบรนด์ที่ใช้ hop กลิ่น fruity หรือดอกไม้หนักๆ เบียร์ของ Sapporo ต้องการความ balance ที่พอดี ไม่ให้กลิ่นใดกลิ่นหนึ่งโดดออกมามากเกินไป พวกเขาจึงเลือก hops ที่เหมาะกับการทำลาเกอร์ในสไตล์ญี่ปุ่น กลิ่นต้องสะอาด ความขมต้องละมุน และทั้งหมดต้องประสานเข้ากับความใสและรสนุ่มของเบียร์ด้วยค่ะ วิธีการใส่ hop ก็ถูกควบคุมอย่างละเอียด ใส่ในจังหวะที่ต่างกันระหว่างการต้ม เพื่อกำหนดทั้งกลิ่นและความขมในระดับที่คงที่ทุกครั้ง อีกหนึ่งวัตถุดิบที่สำคัญแบบเงียบๆ แต่มีผลกับเบียร์อย่างมหาศาล คือน้ำ Sapporo ใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติในฮอกไกโด น้ำประเภทนี้เป็นน้ำที่ค่อนข้างอ่อน คือมีแร่ธาตุไม่สูงมาก ทำให้ได้เนื้อเบียร์ที่ใสและมีสัมผัสนุ่มลื่น ช่วยให้สไตล์ลาเกอร์ของ Sapporo โดดเด่นมากขึ้น เพราะน้ำอ่อนจะไม่ทำให้รสชาติขมแหลม หรือรสชาติอื่นๆแข็งจนเกินไป พูดง่ายๆคือความละมุนของน้ำฮอกไกโดนี่แหละ ที่เป็นหนึ่งในกุญแจให้เบียร์ของ Sapporo ดื่มง่ายและสดชื่น ไม่ว่าจะดื่มแบบเย็นจัดหรือที่อุณหภูมิห้องก็ตาม หยุดก่อนรู้หรือเปล่า วันนี้ Al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง Al Society โดยเฉพาะ ตอนนี้มีทั้งแก้ว Al Society พวงกุญแจที่เปิดขวดแบบพกพา แล้วก็เสื้อยืด Al Society อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ วัตถุดิบอย่างสุดท้ายก็คือยีสต์ที่เป็นตัวกำหนดบุคลิกที่แท้จริงของเบียร์ ยีสต์ของ Sapporo เป็นสายพันธุ์เฉพาะที่ใช้สำหรับการหมักเบียร์ลาเกอร์แบบอุณหภูมิต่ำ ยีสต์ชนิดนี้จะทำงานอย่างช้าๆแต่สม่ำเสมอ สร้างรสชาติที่สะอาด คม และไม่มีกลิ่นแรงแบบเบียร์เอล ยีสต์จะกินน้ำตาลที่ได้จาก malt แล้วค่อยๆสร้างทั้งแอลกอฮอล์และคาร์บอเนชัน พร้อมกลิ่นหอมเฉพาะตัวที่ไม่รบกวนรสชาติหลักของเบียร์ กระบวนการเลือกและพัฒนายีสต์ของ Sapporo จึงเป็นเหมือนการสร้างลายเซ็นให้เบียร์มีกลิ่นรสที่คงที่มาตลอดหลายสิบปี แม้จะผลิตในปริมาณมหาศาลก็ตาม ทั้งหมดนี้ตั้งแต่ malt ที่ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวด hops ที่เลือกเพื่อตอบโจทย์ความสมดุล น้ำอ่อนจากฮอกไกโด และยีสต์สายพันธุ์เฉพาะ คือ base ที่ทำให้ Sapporo Beer มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดื่มง่าย สดชื่น และยังคงมาตรฐานเดิมมาตลอดกว่า 140 ปี กรรมวิธีการผลิต Sapporo Beer เริ่มจากการบด malt ให้แตก พอให้เอนไซม์ภายในทำงานได้เต็มที่ ก่อนจะผสมกับน้ำอุ่นในถัง mash เพื่อสกัดน้ำตาลออกมาเป็น wort กระบวนการนี้ต้องควบคุมอุณหภูมิอย่างละเอียด เพราะอุณหภูมิแต่ละระดับจะกำหนดความหวาน หนืด และรสพื้นหลังของเบียร์ เมื่อได้ wort แล้วของเหลวนี้จะถูกส่งไปต้มในถังขนาดใหญ่ และนี่คือช่วงเวลาที่ใส่ hop ลงไปทีละจังหวะ เพื่อสร้างทั้งกลิ่นและความขมที่เป็นเอกลักษณ์ของ Sapporo หลังจากการต้มจบลง wort จะถูกทำให้เย็นลงอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเติมยีสต์สายพันธุ์เฉพาะของ Sapporo เข้าไป เพื่อเริ่มต้นการหมักแบบอุณหภูมิต่ำ จุดสำคัญของลาเกอร์คือความเย็น การหมักที่ช้ากว่าปกติช่วยให้รสชาติออกมาสะอาด คม และไม่มีกลิ่นหมักแรงเกินไป เมื่อหมักเสร็จเบียร์จะถูกบ่มต่อในอุณหภูมิต่ำอีกหลายสัปดาห์ เพื่อให้รสชาติเนียนนุ่ม สุดท้ายคือการกรองเพื่อความใสตามมาตรฐานของเบียร์ลาเกอร์ญี่ปุ่น แล้วจึงบรรจุลงขวด กระป๋อง หรือถัง เพื่อรักษาความสด ความคมชัด และความสะอาดแบบ Sapporo ให้เหมือนกันทุกล็อตตั้งแต่อดีตจนถึงวันนี้ ตลอดกระบวนการผลิตตั้งแต่วัตถุดิบพื้นฐาน ไปจนถึงขั้นตอนการหมัก บ่ม และการควบคุมคุณภาพ คุณจะเห็นได้ว่าเบียร์หนึ่งยี่ห้อไม่ได้เกิดขึ้นจากการผสมส่วนผสมไม่กี่อย่างเท่านั้น แต่เกิดจากความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ของการพัฒนาเครื่องดื่มประเภทนี้ และการรักษามาตรฐานที่สั่งสมมายาวนาน Sapporo Beer จึงเป็นตัวอย่างหนึ่งของการผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ากับรากฐานการผลิตเบียร์แบบดั้งเดิม จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนทั้งวัฒนธรรม และทักษะด้านการผลิตของญี่ปุ่นได้อย่างน่าสนใจ และเมื่อเข้าใจที่มาที่ไปทั้งหมดนี้ เราก็จะเห็นภาพชัดขึ้น ว่าเบียร์หนึ่งแก้วไม่ได้มีเพียงรสชาติ แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราว แรงบันดาลใจ และวิวัฒนาการของงานผลิตอาหารเครื่องดื่มที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเสมอค่ะ วันนี้แอร์ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ และก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นการส่งกำลังใจเล็กๆให้กันด้วย วันนี้แอร์ลาไปก่อน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามได้เลย วันนี้สวัสดีค่ะ